โรคธาลัสซีเมียแล้วเกิดภาวะเลือดจางมีผลกระทบกับอวัยวะหลายๆอวัยวะด้วยกันทำให้เราเนี่ยต้องสูญเสียแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับการป้องกันรอยโรคนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ วันนี้เรามาศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ดูภาวะโรคธาลัสซีเมียกันนะคะ เด็กจะมีภาวะซีด หน้าผากกว้างตาเหลือง ดั้งจมูกแฟบ โหนกแก้มสูงผิวคล้ำ ตับม้ามโตอาจไม่มีความเจริญเติบโตทางเพศและอาจจะมีแผลเรื้อรังที่ขา นี่คือภาวะที่เด็กต้องเผชิญจากการเป็นโรคธาลัสซีเมียนะคะ เห็นแล้วน่าสงสารนะคะ และตอนนี้รู้ไหมคะว่าประเทศไทยมีอุบัติการณ์ที่พบเจอโรคธาลัสซีเมียสูงมากนะคะ ไทยมีผู้ที่เป็นธาลัสซีเมียเลยเนี่ยเกือบ ห้าแสน คน เป็นพาหะธาลัสซีเมียถึง สิบแปด ล้านคน สิบแปด ล้านคนค่ะทุกคน ฟังแล้วก็ตกใจนะคะ โรคธาลัสซีเมียเป็นโรคเลือดจางชนิดหนึ่งที่เกิดจากเม็ดเลือดเนี่ยเม็ดเลือดแดงเนี่ยผิดปกติแตกง่ายนะคะ เป็นได้ทั้งเพศชายและเพศหญิง ถ่ายทอดจากพ่อแม่ทางพันธุกรรมพบได้ทั่วโลกนะคะ ในประเทศไทยพบผู้มียีนแฝงหรือพาหะเนี่ยเยอะ ก็คือบุคคลที่มีลักษณะและสุขภาพดีเหมือนคนทั่วไป แต่สามารถถ่ายทอดโรคนี้นะคะ ไปสู่ลูกได้ และทำให้ผู้ที่มียีนแฝงในประเทศไทยเนี่ยพบเจอถึงร้อยละสี่สิบของประชากรไทยเลยนะคะ ดังนั้นคนที่มีญาติพี่น้องที่เป็นโรคนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นยีนแฝงค่ะ สำหรับผู้ที่เป็นโรคธาลัสซีเมียจะมีอาการซีดตกตัวเนี่ยจะเป็น สีตาขาวเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะคะ ตับโตม้ามโตใบหน้าจะเปลี่ยน จมูกแบน กะโหลกศีรษะหนา โหนกแก้มสูง และจะมีขากรรไกรกว้าง ใหญ่นะคะ ฟันบนยื่น กระดูกเปราะหักง่าย ผิวหนังคล้ำร่างกายเติบโตช้ากว่าปกติ ในประเทศไทยมีผู้ที่เป็นโรคธาลัสซีเมียเนี่ยประมาณร้อยละหนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเยอะนะคะ โรคธาลัสซีเมียแบ่งออกเป็นได้หลายชนิด บางชนิดรุนแรงมากทำให้เสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์หรือหลังคลอดไม่เกินหนึ่งวัน บางชนิดทำให้ผู้ป่วยเลือดจางมาก ต้องได้รับเลือดนะคะ บางชนิดแทบไม่มีอาการผิดปกตินะคะ มีแต่ภาวะเลือดจางเล็กน้อย โอกาสเสี่ยงของการมีลูกเป็นโรคธาลัสซีเมียนะคะ กรณีที่หนึ่งถ้าพ่อแม่นะคะ มียีนแฝงทั้งคู่ ในการตั้งครรภ์แต่ละครั้งลูกจะมีโอกาสร้อยละยี่สิบห้าหรือหนึ่งในสี่นะคะ ที่ลูกจะมียีนแฝงเท่ากับห้าสิบหรือสองในสี่คนนะคะ ที่ลูกจะมีโอกาส ไม่มียีนแฝงนะคะ หรือเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือหนึ่งในสี่นะคะ ถ้าพ่อแม่มียีนแฝงเพียงคนเดียวคือคนใดคนหนึ่ง ในการตั้งครรภ์แต่ละครั้งเนี่ยไม่มีโอกาสที่ลูกจะเป็นนะคะ แล้วก็โอกาสที่ลูกจะมียีนแฝงเนี่ยร้อยละห้าสิบก็คือสองในสี่นะคะ โอกาสที่ลูกจะปกติก็เท่ากับร้อยละห้าสิบเหมือนกันก็คือสองในสี่นะคะ ก็คือถ้าพ่อแม่เป็นยีนแฝงเพียงคนเดียวนะคะ กรณีที่สามถ้าพ่อแม่เป็นโรคธาลัสซีเมียเพียงคนเดียวและอีกฝ่ายหนึ่งมียีนปกติ ในการตั้งครรภ์แต่ละครั้งเนี่ยไม่มีโอกาสที่ลูกจะเป็นโรค ลูกทุกคนจะมียีนแฝงหรือเท่ากับร้อยละ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ในการตั้งครรภ์แต่ละครั้งนะคะ ลูกทุกคนมีโอกาสที่จะเป็นยีนแฝงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ไม่เจอลูกที่เป็นโรคนะคะ แต่ถ้าพ่อแม่มีเพียงคนเดียวหรืออีกฝ่ายหนึ่งมียีนแฝง ในการตั้งครรภ์แต่ละครั้งโอกาสที่ลูกจะเป็นโรคธาลัสซีเมีย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สองในสี่ โอกาสที่ลูกจะมียีนแฝงก็เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ ก็มีสี่กรณี คำแนะนำสำหรับผู้ที่เป็นโรคธาลัสซีเมีย และการรักษาประกอบไปด้วย หนึ่ง รับประทานวิตามินโฟลิก นะคะ วันละหนึ่งเม็ด ให้ได้รับเลือดเมื่อซีดมาก ตับตัดม้ามเมื่อรับเลือดบ่อยแล้วม้ามโตเกินไป ในผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงซีดมากต้องรับเลือดบ่อย ก็จะมีภาวะเหล็กเกินนะคะ ควรฉีดยาขับเหล็ก นะคะ แล้วก็ยากลุ่มนี้ก็ชื่อว่าเดฟรีออกซามินนะคะ ซึ่งจะหยดเข้าใต้ผิวหนังวันละสิบชั่วโมงนะคะ ซึ่งจะต้องขับเหล็กออกนะคะ เพราะว่าถ้าเหล็กเหล็กเกินเนี่ยจากการให้เลือดบ่อยๆเนี่ยอันตรายนะคะ แม้ว่าโรคนี้จะรักษาให้หายขาดเนี่ยยังไม่ได้นะคะ แต่ผู้ป่วยไม่ควรตื่นตกใจ เพราะบางรายอาจมีภาวะไม่รุนแรง ผู้ป่วยควรรับประทานผักสดไข่นมและน้ำนมถั่วเหลืองให้มากๆ ดื่มน้ำชาหลังอาหาร ลดการดูดซึมธาตุเหล็ก ควรตรวจฟันนะคะ ทุกหกเดือนเนื่องจากฟันเนี่ยจะผุง่าย หลีกเลี่ยงการทำงานหนักหรือการเล่นรุนแรง งดการดื่มสุรา ถ้ามีอาการปวดท้องที่ชายโครงขวารุนแรงนะคะ มีไข้และตัวเหลืองมากนะคะ ตาเหลืองตัวเหลืองเนี่ย ปัสสาวะออกมาสีเหลืองเนี่ยแสดงว่าถุงน้ำดีอักเสบ ควรไปพบแพทย์อาจมีการติดเชื้อรุนแรงได้ง่าย เมื่อมีไข้สูงควรเช็ดตัว กินยาลดไข้ ผู้ที่ตัดม้ามและมีไข้ควรกินยาปฏิชีวนะทันที แล้วไปพบแพทย์ด่วน ถ้าผู้ป่วยอายุน้อยและไม่มีโรคแทรกซ้อนที่รุนแรง โดยเฉพาะที่ตับและหัวใจ โดยมีพี่หรือน้องคนในครอบครัวที่มีเม็ดเลือดขาวที่สามารถเข้ากันได้ก็สามารถปลูกถ่ายไขกระดูกนะคะ ทำให้โรคหายได้นะคะ ก็เป็นการปลูกถ่ายไขกระดูกนะคะ คำแนะนำสำหรับผู้ที่มียีนแฝง ผู้ที่มียีนแฝงเนี่ยเจอเยอะมาก สามารถถ่ายทอดโรคนี้ไปสู่ลูกได้ จึงควรวางแผนก่อนการมีลูกเพื่อหลีกเลี่ยงการมีลูกเป็นโรคธาลัสซีเมีย ควรพาคู่สมรสไปตรวจเลือดก่อนมีลูก ถ้าคู่สามีภรรยามียีนแฝงทั้งสองคน เมื่อตั้งครรภ์ควรรีบปรึกษาแพทย์ เพื่อตรวจวินิจฉัยทารกก่อนคลอด ผู้ที่มียีนแฝงควรแนะนำให้ญาติพี่น้องไปตรวจเลือดด้วย ต่อมาคำแนะนำสำหรับประชาชนทั่วไป ผู้ที่มียีนแฝงของโรคธาลัสซีเมียจะมีร่างกายแข็งแรง และสุขภาพดีเหมือนบุคคลทั่วไป อย่ารังเกียจผู้ที่เป็นโรค ผู้ป่วยเหล่านี้นอกจากจะเพลียและมีภาวะซีดแล้วสติปัญญาดีเป็นปกติทุกอย่างนะคะ ดังนั้นการป้องกันลูกไม่ให้เป็นโรคธาลัสซีเมียควรไปตรวจเลือด ไม่ได้มียีนแฝงโรคนี้ก่อนที่ท่านจะวางแผนการแต่งงานและมีบุตรในครั้งต่อไป สิ่งสำคัญนะคะ วางแผนก่อนการมีบุตร บุคคลที่มียีนแฝงของโรคนี้สามารถรู้ได้โดยหนึ่งจากประวัติครอบครัวนะคะพอคุณหมอซักนะคะ ถ้ามีคู่สามีภรรยามีลูกที่เป็นโรคนี้แสดงว่าทั้งสองคนเนี่ยมียีนแฝงแน่นอน ต่อมาถ้าผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้แต่งงานกับคนที่ไม่มียีนแฝงเมื่อตั้งครรภ์ลูกทุกคนจะมียีนแฝง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่โอกาสที่เราทุกคนเนี่ยจะมียีนแฝงก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากการตรวจเลือดด้วยวิธีพิเศษนะคะ ความรุนแรงของโรคธาลัสซีเมียแบ่งได้เป็นสามกลุ่ม คือโรคธาลัสซีเมียที่มีอาการรุนแรงมากที่สุด ผู้ป่วยมักจะเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในครรภ์หรือหลังคลอดหรือระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยมารดาจะมีความดันโลหิตสูง ตัวบวมแล้วก็ครรภ์เป็นพิษ นะคะ ซึ่งเป็นความรุนแรงที่น่ากลัวของหญิงตั้งครรภ์นะคะ ในบางเคสอาจจำเป็นต้องให้เลือดเพื่อลดภาวะซีดและเหนื่อย โดยแบ่งออกเป็นการให้เลือดเพื่อระงับการสร้างเลือดที่ผิดปกติ เขาเรียกว่า high transfusion นิยมใช้ในผู้ป่วยเด็กที่เป็นโรคธาลัสซีเมียชนิดรุนแรงที่เพิ่งได้รับการวินิจฉัยใหม่ เพื่อให้สุขภาพแข็งแรงและเจริญเติบโตได้สมวัย การดูดซึมธาตุเหล็กทางเดินอาหารเนี่ยในทางเดินอาหารจะลดลง ม้ามก็จะไม่โตและป้องกันกระดูกใบหน้าไม่ให้เปลี่ยนแปลง และการรักษาด้วยวิธีนี้ผู้ป่วยจะมีธาตุเหล็กสะสมในร่างกายมาก จึงจำเป็นต้องได้ยาขับธาตุเหล็กร่วมด้วยนะคะ ต่อมาเป็นการรักษาแบบให้เลือดประคับประคองนะคะ Low transfusion โดยจะให้เลือดต่อเมื่อผู้ป่วยมีอาการอ่อนเพลียเนื่องจากภาวะซีดจากภาวะเดิมที่เป็นอยู่ ซึ่งมักเกิดขึ้นหลังจากมีภาวะไข้หรือติดเชื้อนะคะ คนไข้มักจะซีด นะคะ ผู้ป่วยธาลัสซีเมียจะมีธาตุเหล็กสะสมจากเลือดที่ได้รับหนึ่ง หนึ่งซีซีนะคะ ของเม็ดเลือดแดง มีธาตุเหล็กอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งหก มิลลิกรัมนะคะ และจากการดูดการดูดซึมธาตุเหล็กที่มากกว่าปกติในทางเดินอาหาร ซึ่งเหล็กที่สะสมนี้อาจไปทำลายหัวใจ ทำให้หัวใจล้มเหลวได้ ทำลายตับ ทำให้ตับแข็ง ทำลายตับอ่อน ให้เป็นเบาหวาน จะต้องมีการตรวจหาภาวะเหล็กเกินเป็นประจำ ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้นะคะ การหาเหล็กเกินก็คือการตรวจวัดปริมาณเฟอริตินในเลือดนะคะ ก็คือเป็นเซรุ่มนะคะ เฟอริตินนะคะ การวัดโดยใช้เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อประเมินภาวะเหล็กเกินในหัวใจและตับ การตรวจปริมาณเหล็กในตับ Liver Iron Concentration นะคะ โดยใช้เข็มสุ่มตัดเนื้อเยื่อนะคะ เขาเรียก liver biopsy นะคะ สุ่มตัด เนื้อเยื่อของตับออกมานะคะ แล้วก็ส่งตรวจนะคะ ใครบ้างที่ต้องให้ยาขับเหล็กนะคะ ก็คือระดับเฟอร์ซีรั่มนะคะ เฟอริตินสูงนะคะ มากกว่า หนึ่งพัน นะคะ ต่อมาผู้ป่วย ธาลัสซีเมียที่ได้รับเลือดเป็นประจำมามากกว่า หนึ่ง ปีนะคะ ผู้ป่วยธาลัสซีเมียได้เลือดมาแล้วประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง รักษาด้วยการตัดม้าม โดยแพทย์จะพิจารณาให้การรักษาวิธีนี้ต่อเมื่อม้ามโตมากจนเกิน และเกิดอาการกดเบียดนะคะ อวัยวะอื่นๆภายในช่องท้อง เมื่อมีขนาดโตมากกว่า หก เซนนะคะ ก็ต้องพิจารณาให้ตัดม้ามออกนะคะ โดยผู้ป่วยเนี่ยจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการติดเชื้ออย่างน้อย สอง สัปดาห์ก่อนการตัดม้ามนี่เป็นข้อพึงระวังนะคะ และผู้ป่วยต้องรับเลือดบ่อยขึ้นกว่าที่เคยเป็นก็คือควรได้รับยาขับธาตุเหล็ก ถ้าเม็ดเลือดขาวหรือเกล็ดเลือดต่ำจากม้ามโตนะคะ ก็ควรได้รับยาขับธาตุเหล็กค่ะ ปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดแดงคือทางเลือกที่ผู้ป่วยธาลัสซีเมียเป็นจะรักษาให้หายได้ถึง เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่รักษาในผู้ป่วยทุกรายนะคะ ต้องพิจารณาตามดุลพินิจของแพทย์ เนื่องจากมีความเสี่ยงและเป็นอันตรายจากการรักษาและค่าใช้จ่ายสูงมาก ผู้ป่วยที่สามารถรักษาได้ด้วยวิธีนี้คือผู้ป่วยเด็กที่เป็นโรคธาลัสซีเมียชนิดรุนแรง พ่อแม่พี่น้องบิดามารดาเดียวกันเนี่ยมีกลุ่มที่เป็นผู้บริจาค เอช แอล เอ ได้นะคะ แล้วก็ตรวจเนื้อเยื่อตรงกันกับผู้ป่วยก็โดยโอกาสที่พี่น้องบิดามารดาเดียวกันจะตรงกับผู้ป่วยมีแค่หนึ่งในสี่ สำหรับผู้บริจาคมีโอกาสตรงกันกับผู้ป่วยหนึ่งในพัน หนึ่งในหมื่น หนึ่งในแสน นะคะ ก็แล้วแต่นะคะว่าจะเจอแบบไหน แต่ถ้าในบิดามารดาญาติเดียวกันเนี่ยพ่อแม่เดียวกันเนี่ยหนึ่งในสี่นะคะ ข้อควรรู้สำหรับผู้ป่วยพาหะธาลัสซีเมีย ผู้ป่วยพาหะธาลัสซีเมียสามารถถ่ายทอดยีนผิดปกติไปสู่บุตรได้ จึงควรวางแผนก่อนการมีบุตรเพื่อหลีกเลี่ยงการมีบุตรเป็นโรคธาลัสซีเมีย ควรพาคู่สมรสไปตรวจเลือดก่อนมีบุตร ถ้าคู่สมรสทั้งสามีและภรรยาเป็นพาหะธาลัสซีเมียชนิดเดียวกันมีโอกาสที่ลูกจะเป็นธาลัสซีเมีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเมื่อตั้งครรภ์ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยตรวจเด็กก่อน ทารกก่อนคลอด หรือถ้าคู่สามีภรรยาจะเลือกใช้วิธีผสมเพียผสมเทียมนะคะ เพื่อให้บุตรมี ภาวะที่ปลอดภัยนะคะ เพื่อช่วยในการมีบุตรได้นะคะ ก็ควรแนะนำนะคะ ให้ญาติพี่น้องไปตรวจเลือดด้วยนะคะ ถ้าจะ ถ้าจะใช้วิธีผสมเทียมนะคะ โรคธาลัสซีเมียเป็นโรคที่มีอาการรุนแรงปานกลางถึงรุนแรงมาก ผู้ป่วยจะมีอาการซีดภายในสองปีหลังเกิดนะคะ ตาเหลืองตัวเหลืองตับโตม้ามโตหน้าตาไม่เหมือนพ่อแม่เขาเรียกธาลัสซีเมีย face นี่ และเติบโตไม่สมวัย โรคธาลัสซีเมียมีโอกาสน้อยถึงไม่มีอาการเนี่ยก็มีนะคะ ที่เราจะตรวจพบจากการตรวจสุขภาพประจำปี เวลามีไข้สูงติดเชื้อรุนแรงแล้วเกิดภาวะซีดรุนแรงหลังจากไข้ลดลงนะคะ หรือมีดีซ่านร่วมด้วยเนี่ยให้เราสงสัยว่าเป็นธาลัสซีเมียนะคะ กลุ่มนี้จะมีอาการน้อยหรือไม่ค่อยมีอาการนะคะ การดูแลตนเองและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างใกล้ชิด ข้อต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นข้อควรระวังที่เราต้องดูแลอย่างใกล้ชิดจริงๆค่ะในกลุ่มธาลัสซีเมียนะคะ อันดับแรกก็คือดูแลสุขภาพทั่วไปให้แข็งแรง ทานให้อิ่มนอนให้หลับออกกำลังกายบ้างนะคะ ขับถ่ายให้เป็นเวลา แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็คือว่าเราต้องได้รับอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงก็คือกลุ่มเลือด กลุ่มตับ กลุ่มเครื่องในสัตว์ งดยาและวิตามินที่มีธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้ธาตุเหล็กมักจะเกินอยู่แล้ว นะคะ ในผู้ป่วยธาลัสซีเมีย ในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นเด็กควรฉีดวัคซีนให้ครบถ้วนเหมือนเด็กปกตินะคะ ไม่ควรที่จะงดเว้นนะคะ การสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงจะเป็นคำตอบของการปกป้องร่างกายในกลุ่มธาลัสซีเมีย เพราะว่าภูมิเขาจะไม่เต็มร้อยเหมือนคนอื่นนะคะ ออกกำลังกายแต่พอควรเมื่อรู้สึกเหนื่อยให้หยุดพักทันทีหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่มีการกระแทกรุนแรง อาจทำให้กระดูกแตกหักได้ง่าย งดสูบบุหรี่และงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด เนื่องจากทำให้สุขภาพร่างกายแย่ลงนะคะ แล้วก็ควรตรวจฟันทุกหกเดือน เนื่องจากมีภาวะฟันผุง่ายอยู่แล้วค่ะในกลุ่มนี้ ถ้ามีไข้สูงควรรีบมาพบแพทย์เพราะเสี่ยงต่อโรคติดเชื้ออย่างรุนแรง รับประทานยากลุ่มโฟลิกแอซิดตามแพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด และร่างกายของผู้ที่เป็นโรคธาลัสซีเมียจะมีการสร้างเลือดมากกว่าบุคคลทั่วไป จึงมีความต้องการโฟลิกแอซิดที่มากกว่าคนปกตินะคะ ย้ำนะคะ ต้องทานโฟลิกแอซิดให้ได้นะคะ สรุปแล้วนะคะ อาการของโรคธาลัสซีเมีย ภาวะเลือดจางจึงเกิดขึ้นกับอวัยวะต่างๆด้วย และกลุ่มเป็นธาลัสซีเมียเนี่ยจะมีการเร่งผลิตเลือดใหม่เยอะนะคะ จึงจำเป็นต้องรับประทานโฟลิกแอซิดให้เยอะขึ้น และที่สำคัญนะคะ เราจะปกป้องเด็กไม่ให้เกิดภาวะนี้ได้ก็คือ บิดามารดาหรือหญิงที่ตั้งครรภ์นะคะ หรือจะมีบุตรเนี่ยควรที่จะไปตรวจสุขภาพทั้งคู่ ทั้งคู่สมรสเลยนะคะ ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชาย ว่าตัวเองเป็นพาหะไหม มียีนแฝงไหม เพื่อปกป้องการตั้งครรภ์เด็กที่จะออกมาแต่ละครั้งนะคะ และลดอัตราการเสียชีวิตได้นะคะ ห้ามประมาทเพราะอุบัติการณ์ของประเทศไทยเนี่ยสูงมาก สิบแปด ล้านคนเป็นพาหะนะคะ ยังไงเราก็มีความเสี่ยงที่จะเจอนะคะ ดังนั้นการป้องกันตนเองไว้แบบนี้ดีที่สุด และถ้าจะตั้งครรภ์ก็ต้องมีการวางแผนอย่างรอบคอบนะคะ เพราะคุณหมอเนี่ยก็จะตรวจเด็กทารกแรกเกิดทุกคนว่าเสี่ยงต่อการเป็นโรคธาลัสซีเมีย แล้วก็มีภาวะเลือดจางอย่างรุนแรงหรือไม่ นะคะ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องรู้ทันโรคค่ะ หมอปอก็เป็นห่วงทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่หนึ่งร้อยสามสิบนะคะ Hug Health and Herb ก็ฝากติดตามนะคะ คลิปวิดีโออื่นๆ เรื่องสุขภาพอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามหมอปอได้ที่ Facebook ดอกเตอร์วริศราดาวัน ส่วนสแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้นะคะ เพื่อสอบถามเรื่องปัญหาสุขภาพ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ เนื้อหาที่ค้นมาถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้เพื่อนๆได้รู้จักสาระดีๆด้านสุขภาพนะคะ แล้วก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยด้วยความรักและห่วงใยค่ะ สวัสดีค่ะ